สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่องฝันหวาน Channel ช่วง Biology by ฝันหวานอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องการลำเลียงของพืชดอกค่ะ การลำเลียงของพืชดอกเนี่ยค่ะ ก็จะรวมไปถึงการ transpiration นะคะ ก็คือการคายน้ำ ส่วน transportation คำนี้ก็คือการลำเลียงน้ำแล้วก็แร่ธาตุ และก็ translocation ก็คือการลำเลียงอาหารของพืชนั่นเองค่ะ ซึ่งในรายวิชาชีววิทยาชั้นม.5 นะคะ ก็จะมีผลการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับการลำเลียงของพืชเนี่ย มีอยู่ทั้งหมด 4 ผลการเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ตามนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ การลำเลียงสารของพืชเนี่ย ซึ่งในเซลล์พืชจะมีเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุอาหารเนี่ยนะคะ อยู่ทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยเคยพูดในเรื่องของไซเลมกับโฟลเอมไว้แล้วใน EP ก่อนหน้านี้ เรื่องเนื้อเยื่อของพืชนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้เจ้าไซเลมที่ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ แล้วก็เนื้อเยื่อโฟลเอมที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงอาหารเนี่ยค่ะ เราจะเรียกรวมทั้งสองอย่างนี้ค่ะว่า vascular bundle เพราะว่ามันอยู่รวมกันนะคะ vascular bundle เนี่ยก็แปลว่ามัดเนื้อเยื่อท่อลำเลียงนั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถพบได้ทั้งในรากลำต้นและก็ใบและทุกๆส่วนของโครงสร้างพืชเลยนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเอามาขยายดูนะคะ บริเวณตรงนี้ค่ะ มัดรวมกันตรงนี้เราเรียกว่า vascular bundle หรือว่ามัดท่อลำเลียงนะคะ มัดท่อลำเลียง โอเค ไอ้เจ้า vascular bundle ก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยค่ะ ส่วนของฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ประกอบไปด้วย tracheid เซลล์ tracheid จะเป็นเซลล์รูปกระสวยนะคะ มีรูพุนนะคะ เรียวยาวรูปกระสวย มีรูพุนแบบนี้ คือเซลล์ tracheid นะคะ อีกหนึ่งเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุนะคะ ก็คือ vessel นะคะ ไอ้เจ้าท่อนี้นะคะ คือท่อ vessel ซึ่ง vessel เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย vessel member vessel member แปลว่าอะไร vessel member ก็คืออันนี้ค่ะ สมาชิกของท่อก็คือเป็นเซลล์แต่ละเซลล์ที่มาต่อกันเรียงตัวกลายเป็นท่อ ท่อเรียกว่า vessel สมาชิกแต่ละท่อแต่ละอันเนี่ยค่ะ เราเรียกว่า vessel member นั่นเองนะคะ ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงอาหารของพืช นักเรียนคะคำว่าอาหารของพืชเนี่ยค่ะ มันคือสารจำพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็คือสิ่งที่พืชสร้างได้นะคะ คือน้ำตาล ตอนแรกเนี่ยพืชจะสร้างสารที่เรียกว่า C6H12O6 เนี่ยคือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว แต่ว่าเป็นไงคะ ในการลำเลียงอาหารของพืชนะคะ จะใช้ sieve tube member ในการลำเลียง แต่จะลำเลียงไม่ได้ลำเลียงในรูปของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะ แต่จะลำเลียงในรูปของซูโครสนะคะลำเลียงในรูปแบบของซูโครส เพราะว่าซูโครสเนี่ยเป็น non reducing sugar นั่นเองนะคะ ซึ่งไอ้เจ้า sieve tube เนี่ยก็ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงคนเดียวใช่ไหมคะ ก็จะมีเซลล์นี้ค่ะ เซลล์นี้คือ companion cell หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าเซลล์ประกบนะคะ เซลล์ประกบเนี่ยจะช่วยเป็นไงคะ ประกบและก็ช่วย sieve tube ในการลำเลียงอาหารนะคะ เดี๋ยวเราเกริ่นไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าการลำเลียงน้ำแร่ธาตุและการคายน้ำของพืชนะคะ นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการอยู่รอดของพืช เพราะว่าพืชเนี่ยใช้น้ำในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งไอ้เจ้ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยเป็น กระบวนการสร้างอาหารของพืชโดยใช้ น้ำนะคะ บวกกับ คาร์บอนไดออกไซด์ และได้เป็นนี่ค่ะ C6H12O6 นี่คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่เป็นผลิตภัณฑ์จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชจะนำน้ำตาลนี้นะคะ ไปเปลี่ยนเป็นพลังงานเพื่อให้เซลล์เนี่ยได้ใช้เป็นพลังงานในกระบวนการต่างๆของเซลล์นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีออกซิเจนเกิดขึ้นมาเป็นผลพลอยได้จากปฏิกิริยาดังกล่าวด้วยค่ะ นักเรียนทราบแล้วว่าน้ำมีความสำคัญและจำเป็นแล้วพืชได้น้ำมาจากไหนนะคะ เรามาดูกันว่าพืชจะมีการ รับน้ำมาจากไหน แน่นอนนะคะ พืชจะต้องได้น้ำมาจากการดูดของราก นักเรียนเห็นไหมคะว่าอนุภาคนะคะของดินก็จะแทรกซึมไปด้วยโมเลกุลของน้ำ ซึ่งน้ำเนี่ยก็จะมีการอัพเทคหรือว่าการ เคลื่อนที่เข้าสู่ขนรากนะคะ การเคลื่อนที่เข้าสู่ขนรากเป็นไปได้หลายวิธี นอกจากนั้นกระบวนการเข้าสู่ขนรากเรียบร้อยแล้วก็ยังต้องเข้าสู่ท่อที่เรียกว่าท่อลำเลียงน้ำ พอเข้ามาในแนวระนาบเสร็จนะคะ น้ำก็จะมีการเคลื่อนตัวขึ้นสู่ด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูขอแบ่งการลำเลียงน้ำในพืชเนี่ยอาจจะแบ่งได้เป็น 3 ช่วงนะคะ 3 ช่วงมีช่วงไหนบ้าง ช่วงแรกก็คือช่วงที่น้ำ uptake เข้าสู่ root hair cell หรือว่าเซลล์ขนราก ช่วงที่ 2 ก็คือเคลื่อนที่เข้าสู่ไซเลม ส่วนช่วงที่ 3 ก็คือเคลื่อนที่ไปตามไซเลมไปตามแนวอะไรคะ แนวดิ่งขึ้นสู่ด้านบนนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้การเคลื่อนที่นะคะของน้ำเข้าสู่รากพืช สามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งในรูปของการออสโมซิส การออสโมซิสคืออะไร ออสโม ซิส การออสโมซิสก็คือการเคลื่อนที่ของน้ำนะคะ การเคลื่อนที่ของน้ำจากบริเวณที่มีน้ำมากก็คือบริเวณที่อะไรคะ อยู่ในดินใช่ไหมคะ มีน้ำมากกว่า น้ำก็จะออสโมซิสจากดินเข้าสู่รากนั่นเองนะคะ และก็การแพร่นะคะของน้ำแบบนี้เราเรียกว่าการแพร่แบบ facilitate diffusion คือการแพร่แบบ facilitate ตรงนี้ค่ะ จะเป็นการแพร่แบบที่ต้องใช้ โปรตีนตัวพา โปรตีน ตัวพานะคะ หรือว่า carrier protein นั่นเอง ก็จะเป็นลักษณะของโปรตีนนะคะ ที่ทำให้น้ำเนี่ยผ่านไปได้ ซึ่งนักเรียนคะโปรตีนตัวพาที่เป็น ตัวที่สำคัญมากๆเลย ชื่อว่า aquaporin นะคะ porin เนี่ยมาจากคำว่า pore pore นะคะ aqua คำนี้ค่ะ ก็แปลว่าน้ำนะคะ แปลรวมกันก็คือรูน้ำนั่นเอง ก็คือโปรตีนตัวพาที่สามารถทำให้โมเลกุลของน้ำเนี่ยผ่านทะลุเยื่อหุ้มเซลล์ไปได้นั่นเองค่ะ โอเคนะ และวิธีสุดท้ายนะคะ น้ำอาจจะเคลื่อนที่เข้าสู่รากโดยลัดเลาะไปตามผนังเซลล์และก็ช่องว่างระหว่างเซลล์นั่นเองค่ะ สรุปนะคะ การดูดน้ำของรากพืชสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งแบบ active และก็ passive transport นะคะ active ก็คือการต้องใช้ ATP หรือใช้พลังงานนะคะ ส่วนแบบ passive คือไม่ต้องใช้พลังงานก็สามารถเกิดขึ้นได้ อย่างเช่น การแพร่หรือ diffusion ที่คุณครูพูดไปนะคะ ก็คือการเคลื่อนที่ของอนุภาคสาร ตรงข้ามกับการออสโมซิสนะ การออสโมซิสจะเป็นการเคลื่อนที่ของน้ำ แต่การแพร่จะเป็นการเคลื่อนที่ของอนุภาคสาร จากมีความเข้มข้นที่หนาแน่นสูง มีความเข้มข้นสูง ไปยังบริเวณที่มีสารนั้น หรือความเข้มข้นที่ต่ำกว่านั่นเองนะคะ โดยอาศัยพลังงานจลน์ของสารจนถึงจุดหนึ่งค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่มีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา แต่ความเข้มข้นจะทั่วเท่ากันทั่วทุกบริเวณ เราเรียกว่าจุดสมดุลของการแพร่หรือว่า equilibrium นั่นเองนะคะ และก็จะมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือ osmosis การ osmosis เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ของน้ำผ่านเยื่อเลือกผ่านนั่นเองนะคะ จากบริเวณที่มีความหนาแน่นของน้ำมาก ก็คือมีน้ำมาก ไปที่ที่มีน้ำน้อยกว่า และการเคลื่อนที่แบบสุดท้ายนะคะ คือการเคลื่อนที่แบบทะลัก ทะลักยังไง ก็คือการไหลแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เราเรียกว่า bulk flow หรือว่า mass flow นั่นเองนะคะ เป็นการเคลื่อนที่ของน้ำกลุ่มของโมเลกุลของน้ำอะค่ะ เป็นไงคะ โดยอาศัยแรงดึงหรือว่าแรงดันจากภายนอกดันน้ำให้เคลื่อนที่เข้าสู่รากของพืชนั่นเองนะคะ เรามาดู ต่อไปนะคะ เส้นทางกันบ้างนะคะ เมื่อกี้วิธีการนะ วิธีการที่น้ำมันจะเข้าสู่ราก แต่ทีนี้เรามาดูว่าเส้นทางการเคลื่อนที่ของน้ำเข้าสู่ไซเลมเนี่ย สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 เส้นทาง 3 แบบนะ ทีนี้เรามาดูนะคะ แบบแรกก็คือ apoplast นะคะ apoplast pathway pathway ก็คือเส้นทางหรือ อีกคำหนึ่งนะคะ อาจจะเรียกว่า route ก็ได้นะคะ apoplast route ก็ได้นะ อาจจะไปอ่านหนังสือเจอที่ไหนก็ไม่ผิดนะคะ symplast pathway และก็สุดท้ายก็คือ transmembrane pathway นั่นเอง เรามาดูกันว่าแต่ละรูปแบบเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอเค เริ่มจากตรงนี้เลย ถ้าแบบ apoplast นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ apoplast ก็คือแบบนี้ แบบที่น้ำเป็นไงคะ เข้าสู่เซลล์ไหมเนี่ย ไม่ได้เข้าเลยใช่ไหมคะ ก็จะมีการลัดเลาะไปตามสิ่งที่อยู่รอบๆตรงนี้คือผนังเซลล์และช่องว่างที่อยู่ระหว่างเซลล์นะคะ จนไปถึงตรงนี้ค่ะ อ้าว ถ้าไม่เข้าสู่เซลล์เฮ้ย ไปต่อไม่ได้แล้วนักเรียนมาติดตามนะคะว่า apoplast จะต้องไปยังไงต่อ เรามาดูอีกเส้นหนึ่งก่อน อีกเส้นหนึ่งเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ค่ะ เป็นเส้นการลำเลียงแบบ symplast route นะคะ คำนี้นะคะ symplast หรือ transmembrane เนี่ยก็จะคล้ายๆกันก็คือการเคลื่อนที่ของน้ำที่จะต้องเคลื่อนที่ผ่านเข้าสู่เซลล์ อ้าว เข้าไปในเซลล์แล้วจะส่งไปเซลล์ถัดไปได้ยังไง นักเรียนอย่าลืมสิคะว่า เซลล์ของพืชเนี่ยจะมีช่องหนึ่งที่เป็นช่องมีไว้เพื่อสื่อสารกันระหว่างเซลล์ข้างเคียง ช่องนั้นก็คือช่องนี้ค่ะ plasmodesmata จำได้ไหมคะ ช่อง plasmodesmata นั่นเอง เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ของน้ำวิถี symplast หรือว่า symplast pathway เนี่ยนะคะ ก็จะเข้าสู่เป็นไงคะ เซลล์ขนรากปุ๊บ ก็จะผ่านไปเลย ผ่านไปทางช่อง plasmodesmata เรื่อยๆๆๆๆๆไม่มีปัญหาใดๆเลยนะคะ เด็กๆคะแต่ว่าเราติดตรงนี้ไงคะ ตอนนั้น apoplast เนี่ยมันไปไม่ได้ ไปไม่ได้เพราะว่าตรงนี้ทำไมครูต้องทำสีแดงเอาไว้ด้วย ตรงนี้ค่ะ แถบแดงๆตรงนี้มันก็คือแถบอะไรนะคะ อยู่ในชั้นในสุดของชั้นคอร์เทกซ์นะคะ แถบนี้นะคะ ชั้นในสุดของชั้นคอร์เทกซ์เราเรียกว่าชั้น endodermis เนาะ เรานับมาจากไหน นับมาจากชั้นแรกของรากนะคะ epidermis ชั้นที่2ชั้นที่2คือชั้น cortex นะคะ cortex นะคะ cortex และก็ชั้นในสุดของ cortex เนี่ยจะเป็นเนื้อเยื่อที่เรียงตัวกัน 1-2 ชั้นนะคะ เรียกว่า endodermis ซึ่งไอ้เจ้า endodermis เนี่ยครูเคยบอกความสำคัญของมันแล้วนะคะ ว่ามันจะมีสารจำพวกซูเบริน ลิกนิน เพคติน พวกนี้ค่ะ มาสะสมอยู่ที่ผนังเซลล์ของเซลล์ในชั้นนี้ทำให้เกิดเป็นแถบที่เรียกว่าแถบแคสปาเรียนนะคะ แถบบริเวณนี้นะ แถบที่เกิดจากการสะสมตัวของสารต่างๆ มาพอกบริเวณผนังเซลล์นะคะ เราเรียกว่าแถบแคสพา เรียนนะคะ แถบ Casparian เนี่ยคำว่าแถบคือ strip นะคะ Casparian strip นะคะ ก็คือแถบที่มีการคัดสารเข้าสู่ไซเลม ก็คือพูดง่ายๆพอวิถี apoplast ใช่ไหมคะ ตอนแรกเลยเนี่ย apoplast เนี่ยมันเลาะมาตามผนังเซลล์แล้วก็ช่องว่างระหว่างเซลล์ แต่ผนังเซลล์ในชั้นนี้ค่ะ ในชั้น endodermis มันถูกเป็นไงคะ พอกด้วยสารต่างๆนะคะ มันก็ไปไม่ได้แล้ว มันก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้วิถี symplast นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิถีที่น้ำจะเข้าสู่ไซเลมได้ลำเลียงมาตามแนวระนาบแบบนี้นะคะ แล้วจะเข้าสู่ไซเลมได้เนี่ย มันจะต้องเป็นไงคะ มันก็จะต้องผ่านแถบในชั้นของ endodermis นะคะ แถบ Casparian strip นั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะคะ แบบ apoplast ซึ่ง จะมีวิธีการลำเลียงผ่าน ไปตามผนังเซลล์และช่องว่างระหว่างเซลล์เนี่ยจะไปติดตรงแถบตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นแบบ symplast เนี่ยเป็นไงคะ ทะลุผ่านช่อง plasmodesmata ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ transmembrane นะคะ ก็เป็นการลำเลียงน้ำจากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่ง โดยวิธีการ ลำเลียงผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ วิถี apoplast กับ symplast นะคะ รูปนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปที่เปรียบเทียบอย่างเห็นได้ชัดนะคะ อันนี้ก็คือวิถี symplast แล้วก็เป็นไงคะ เคลื่อนที่เข้าสู่ไซเลมและก็ลำเลียงต่อขึ้นสู่ส่วนต่างๆ ด้านบนได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นวิถี apoplast เนาะ apoplast ที่จะต้องไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาติดที่แถบนะคะ ไอ้เจ้าแถบนี้ก็คือ Casparian strip นะคะ ที่ เป็นแถบอยู่บริเวณชั้น endodermis ของชั้น cortex นั่นเองนะคะ และก็ในการลำเลียงน้ำในไซเลมนะคะ ต้นพืชที่สูงจากพื้นดินมากๆค่ะ นักเรียนลองคิดตามคุณครูนะคะว่าถ้าต้นพืชเนี่ยมันสูงมากๆเลยนะคะ มันจะมีการลำเลียงขึ้นสู่ลำต้นที่สูงหรือว่าขึ้นสู่ใบดอกผลที่สูงเนี่ยได้ยังไงนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ทฤษฎีของการลำเลียงน้ำของพืชจะเกี่ยวข้องกับแรงอยู่ทั้งหมด 3 แรงด้วยกัน แรงที่เกี่ยวข้องกับการลำเลียงน้ำของพืชนะคะ แรงแรกก็คือแรง capillary ซึ่งไอ้เจ้า capillary ตรงนี้ค่ะ มันจะหมายถึงท่อนะคะ ท่อเล็กๆcapillary คือท่อเล็กๆ เพราะฉะนั้น capillary force ก็คือแรงที่เกิดจากท่อเล็กๆอ้าวแรงที่เกิดจากท่อเล็กๆ แล้วอะไรไปทำกับท่อล่ะ ก็คือแรงที่น้ำทำกับท่อโมเลกุลของน้ำทำกับท่อนั่นเองนะคะ อันนี้ concept เบื้องต้นนะ ส่วนแรงอีกแรงหนึ่งก็คือแรงดันรากหรือ root pressure นะคะ root pressure Pressure คือการกดหรือการดันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น root pressure เนี่ยมันคือแรงที่น้ำทะลักเข้าสู่ราก หรือลำเลียงเข้าสู่ขนราก แต่มันเป็นแรงที่ไปบีบและดัน และก็ทำให้น้ำเนี่ย uptake หรือว่าดูดขึ้นสู่ด้านบนได้นะคะ ส่วนแรงที่ 3 คือแรงที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือแรงดึงจากการคายน้ำนะคะ แรงดึงจากการคายน้ำเราเรียกว่า transpiration pull transpiration pull P U L L pull แปลว่าดึง เพราะฉะนั้น transpiration แปลว่าการคายน้ำ การคายน้ำเนี่ยจะทำให้เกิดแรงตึงผิวที่ทำให้น้ำเนี่ยดึงกันต่อเป็นสายดึงขึ้นสู่ด้านบนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่ารายละเอียดของแต่ละแรงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แรงแรกเลยก็คือแรง capillary หรือว่า capillary force capillary action ก็ได้นะคะ เป็นแรงที่เกิดจากน้ำนะคะ น้ำเกิดแรงดึงดูดนะคะ ระหว่างน้ำกับผนังท่อ ผนังท่อตรงนี้ก็คือผนังท่อ vessel หรือ tracheid นั่นเองนะคะ ซึ่งลำเลียงได้ไม่สูงมากนักหรอกนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าแรงแรงนี้เราเรียกว่าแรง adhesion น้ำทำกับท่อนะคะ น้ำกับท่อเราเรียกว่าแรง adhesion นั่นเองนะคะ ส่วน อีกแรงหนึ่งนะคะ แรงที่ 2 คือแรงดันราก แรงดันรากก็คือเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะ เวลาน้ำมันออสโมซิสหรือว่าน้ำมันไหลแบบ bulk flow หรือ mass flow เข้าไปที่เซลล์ขนรากแล้วเนี่ย มันก็จะมีแรงค่ะนักเรียนคะ มันจะมีแรงที่ช่วยบีบและดันให้น้ำไหลต่อเข้าไปในไซเลม เพราะฉะนั้นแรงตรงนี้ค่ะ มันจะมีความสำคัญนะคะ ในการไล่อากาศ ไล่อากาศยังไงก็คือในท่อนะคะ นึกถึงท่อประปาที่บ้านเราเราเคยเปิดก๊อกน้ำแล้วมันมีอากาศไหลปุดๆออกมานะคะ ในท่อลำเลียงน้ำของพืชก็เหมือนกัน ในท่อลำเลียงของพืชเนี่ยก็เหมือนกันก็คือจะมีฟองอากาศ ไอ้เจ้าแรงตัวนี้แรงดันรากเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญในการไปบีบไล่ฟองอากาศทำให้น้ำเนี่ยไหลต่อกันไปเป็นสายได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็แรงสุดท้ายซึ่งเป็นแรงที่สำคัญที่สุดและวิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่สามารถทำให้พืชลำเลียงน้ำได้สูงถึง 20 เมตรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสูงมากๆเลยใช่ไหมคะ 20 เมตรนะคะ แรงนี้นี่เรียกว่าแรงดึงจากการคายน้ำนักเรียนคะปกติแล้วพืชจะคายน้ำมากที่สุดที่ใบใช่ไหมคะ การคายน้ำจะคายออกทางปากใบ H2O ในสถานะแก๊สแบบนี้นะคะเด็กๆคะ พอ H2O คายออกไปมันจะเกิดแรงตึงผิวที่บริเวณเซลล์ของใบ แรงตึงผิวตรงนั้นจะเป็นแรงที่ช่วยในการดึง ดึง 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 ดึงโมเลกุลของน้ำให้ไหลต่อกันเป็นสาย แล้วมันดึงกันไปได้ยังไงน้ำไม่มีแขนนักเรียนขา คำว่าน้ำไม่มีแขนเนี่ยแต่น้ำสามารถทำพันธะระหว่างกันได้ น้ำสามารถทำพันธะระหว่างกันได้ เราเรียกว่าแรง cohesion นะ แรง cohesion ก็คือโมเลกุลของน้ำ เห็นไหมโมเลกุลของน้ำทำพันธะระหว่างกัน ทำพันธะระหว่างกัน ทำพันธะระหว่างกัน โมเลกุลของน้ำทำพันธะระหว่างกัน เราเรียกว่า cohesion นะคะ ส่วนโมเลกุลของน้ำนะคะทำพันไม่ใช่ทำพันธะสิ ทำพันธะระหว่างน้ำกับท่อ ส่วนแรงที่เกิดจากการทำพันธะระหว่างน้ำกับท่อนะคะ เราจะเรียกว่าแรง adhesion เห็นไหมคะ อันนี้ adhesion นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น cohesion นะคะ โอเคนะคะ ซึ่งทฤษฎีการลำเลียงน้ำของพืชเนี่ย ก็เห็นไหมคะ ที่คุณครูสรุปให้เมื่อกี้ก็คือมีแรง adhesion adhesion คืออะไรคะ ก็คือน้ำกับใครคะ น้ำกับท่อนะคะ ส่วน cohesion ก็คือน้ำกับใครคะ กับน้ำนั่นเองนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถสรุปได้ว่าอ๋อในการลำเลียงของพืชเนี่ยค่ะ มันก็จะเกี่ยวข้องกับ การลำเลียงน้ำเข้าสู่ไซเลมก็จะวิถี 3 วิถีตรงนี้ใช่ไหมคะ คือ apoplast symplast แล้วก็ transmembrane นะคะ กว่าที่จะเข้าไปถึงไซเลม พอไปถึงไซเลมเสร็จนะคะ ก็จะมีแรงที่เกี่ยวข้องกับการลำเลียงน้ำขึ้นสู่ด้านบนเนี่ย มีทั้งหมดอีก 3 แรงเช่นเดียวกัน ก็คือมีแรงดันราก root pressure นะคะ แรง capillary นะคะ แรง capillary คือแรงที่น้ำทำกับท่อนะคะ หรือ adhesion ส่วนแรงดึงจากการคายน้ำก็คือเวลาที่น้ำเนี่ยมันคายออกทางปากไปจะเกิดแรงตึงผิว แรงตึงผิวตรงนั้นจะดึงให้โมเลกุลน้ำไหลเป็นสายต่อกัน การที่น้ำมันไหลเป็นสายต่อกันได้ก็คือน้ำมันทำพันธะระหว่างกันระหว่างโมเลกุลของน้ำกับน้ำเอง เรียกว่า cohesion นั่นเองนะคะ โอเคค่ะนักเรียนคะวันนี้พอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนเรื่องการแลกเปลี่ยนแก๊สของพืช และก็การคายน้ำของพืชนะคะ จะอยู่ใน EP ถัดไป และการลำเลียงอาหารของพืชก็จะอยู่ใน EP ถัดๆไปเช่นเดียวกันนะคะ ฝากนักเรียนกดไลค์กด Subscribe นะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ